ดีใจ น่ะ ดีใจใช่ไหม อะไรเนี่ยฮะ เล่นไปเล่นไปเล่นไป คึกนัก
เอามาที่
อ่ะครับผม ครับ กินยัง ทำไมทำไม ดูความซนมัน ดูความซนมัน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 เอ๊ะ อดไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินเลยนะใช่ปะใช่ปะเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รักแม่เหรอ ไปเล่นกับพี่ไปเล่นกับพี่ไปไปไป ไปเล่นกับพี่ไป รู้แล้ว รู้แล้วเขารักแม่นะ หิวแล้วหิวแล้ว
อาหารเม็ดไปก่อน
ไปหาแม่กันนะรู้ปะ หิว หิวใช่ไหมไอ้สองตัว หิว หิว
เอาโดด
โอ้ย <coughs> ไหนโดดใหม่อีกทีสิ โดดใหม่อีกทีสิ
เอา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 
ดีใจดีใจคึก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  เนี่ยน่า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  เนี่ยค่ะเพื่อนๆเช้าๆก็จะอย่างนี้ล่ะคึกคัก คึกคักของเขาเลยล่ะ กินอาหารเม็ดกันไปไป บ๊ายบาย ไม่มีอะไรให้กินเลยวันนี้ นะ นะ น่ะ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 เป็น ไหนดูสิ ไหนดูสิ อร่อย อร่อยมากเลย ใช่ไหม อร่อยใช่ไหม อร่อยเปล่า โอ้โห เช้า อร่อยจังเลยใช่ไหม เฮ้ มองหน้าหน่อยสิ <laughs> ความน่ารักของมัน